เดี๋ยวเราจะข้ามแพกันแล้วนะคะ ข้ามไปเพื่อเราจะไปพักที่แพกลางเขื่อน แล้วเดี๋ยวเราก็ไปชมบรรยากาศกัน เพราะว่าเราไม่เคยพักที่กลางเขื่อนเลย เดี๋ยวเราไปดูแพกัน เรากำลังอยู่ที่แพนะคะ เขาเรียกว่าแพยานยนต์ เพราะว่าเราจะไปพร้อมกับรถเลย แล้วก็ข้ามไปที่ฝั่งนู้น แล้วเราก็ไปดูแพที่เราพักกันกลางน้ำเขื่อนศรีนครินทร์เราจะข้ามไปฝั่งนู้นนะคะ เรากำลังอยู่บนแพยานยนต์ก็คือหมายถึงเราจะเอารถไปกับรถเลย แล้วก็ข้ามไปฝั่งนู้นแล้วก็ไปพักแพกลางเขื่อนน้ำเขื่อนศรีนครินทร์ตอนนี้แพกำลังแพขนานยนต์เขาเรียกแพขนานยนต์ เพราะว่าบรรทุกรถไปด้วยคนด้วยกำลังเคลื่อนตัวออกจากท่าแล้วค่ะ แล้วก็บนแพเขามีกาแฟขายด้วยนะ มีขนมผลไม้ขายด้วย ถ้าเผื่อใครไม่มีแพเคลื่อนตัวออกแล้วนะคะ แพขนานยนต์บรรทุกรถแล้วก็บรรทุกคนเพื่อไปกลางเขื่อนค่ะ บรรยากาศสวยงามมาก
แพกำลังออกนะคะ ตอนนี้กำลังเดินทางอีกประมาณ 5 นาทีถึงค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ดูสิดูวิวนะคะดูถึงภูเขา2-3ลูกเลย
ตอนนี้เราก็ลงจากท่า ขนานยานแล้วนะคะ ขนานยานยนต์เขาเรียกว่าขนานยานยนต์เพราะว่ามากับแพทั้งรถยนต์ทั้งคน บรรทุกกันมาแล้วก็ลงมาแล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็จะมีเขาจะมีรถมารับของนะคะ เพื่อนำเราอะไปที่แพกลางเขื่อน ถ้าใครชอบบรรยากาศที่แบบส่วนตัว เงียบสงบส่วนตัว แต่เราก็ไปล่าเริงกันได้นะคะ ที่แพของเราอยู่กลางเขื่อนเลย พอเรามาแบบนี้เราก็ตัดความยุ่งเหยิงภายนอกออกได้ชาร์จแบตกัน มีโอกาสก็ลองมาดูกันนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันว่าเป็นยังไง เขามีรถมารับแล้วค่ะ มารับของของเราเยอะมากเลย มากันหลายคน เวลา เราขนสัมภาระลงแพนะคะ เพื่อไปกลางเขื่อนน่ะ เราต้องป้องกันตัวแล้วว่าใส่เสื้อชูชีพไว้แล้วเราจะ มั่นคงปลอดภัยดีกว่านะคะ อย่าประมาท ตอนนี้เราถึงแพที่เราจะพักกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยไปชมกันว่าเป็นยังไงบ้าง ว่าสวยไหม มีที่นั่งเล่นนั่งทานอาหารกันนะคะ แล้วก็มีให้เอนนอนพักผ่อนกัน แบบธรรมชาติเลย ตัดโลกภายนอกออกไปเลยตอนนี้ ถ้าเรามาที่นี่ เดี๋ยวเรามาดูห้อง เป็นห้องนอนที่แบบน่ารักน่ารักอะ ธรรมชาติแต่ไม่มีแอร์นะคะ เพราะว่ารู้อยู่เนอะมันอยู่กลางเขื่อน ก็มีซิงค์ล้างมือ ห้องน้ำ ฝักบัว ก็ใช้ได้ ในระดับหนึ่งแหละนี้นะคะ จะเป็นคาเฟ่ มีทั้งเครื่องดื่ม มีทั้งกาแฟ แล้วก็เช้าเช้าจะมีอาหารเช้าคือข้าวต้ม หรือว่าใครจะดื่มกาแฟ ชาโอวัลตินอะไรก็ได้ เขาจะมีให้ เล่นน้ำนะคะ เราก็มีแพส่วนตัวตรงนี้ เราสามารถเล่นได้อย่างแบบส่วนตัวหน่อยอะค่ะ แล้วก็เนี่ยเป็นเขื่อนศรีนครินทร์ แล้วตรงนี้เขาแบ่งกั้นไว้ให้เราเล่นเป็นส่วนตัว จะได้ไม่หลุดออกไปอะ เดี๋ยวเราไปเล่นตอนเย็นๆหน่อย อันนี้มีเรือเป็ดด้วยนะคะ ใครอยากจะเล่นเรือเป็ดก็เล่นออกไป แล้วก็มีเรือคายักด้วย เรือคายักก็มีค่ะ ที่เขาใช้คำว่าติดเกาะอะ <laughs> ก็มาอยู่บรรยากาศแบบนี้ได้เลยค่ะ ที่แพ กลางเขื่อนศรีนครินทร์ มันเป็นอะไรที่แบบ ส่วนตัวส่วนตัว ส่วนตัวมากๆ ยินดีต้อนรับสู่บ้านเรือนแพสวีทโฮม ชมกันดูได้นะคะ นี่คือ ที่บริการ แล้วก็เรามาถึงเราก็มาตรงนี้นะคะ คือถึงแล้ว เราอยู่ที่เขื่อนศรีนครินทร์นะคะ แล้วเราก็มีเปโยกด้วยเนี่ย สวยงามเราชอบโยกทุกที่เลย แล้วก็มีเปยวนโยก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  มีชิงช้าให้โยกอีกแล้ว แล้วก็บรรยากาศดีมากเลยอ่ะ เดี๋ยวถ้าพระอาทิตย์ตกดินก็น่าจะ เย็นสบายมากกว่านี้เนาะ ตอนนี้ยังแดดรำไรอยู่ นี่ก็เป็นจุดที่ถ่ายรูปได้อีกนะคะเนี่ย เขาจะมีต้นไม้เล็กๆน้อยๆแล้วก็มีแพแล้วก็มีที่นั่งให้เราได้ถ่ายรูปสวยๆงามๆชมบรรยากาศ มีหลายที่ค่ะ ที่ถ่ายรูปอะ สวยๆบรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ ที่นี่ใช้โซลาร์เซลล์ แล้วก็ตอนนี้เพิ่งจะใช้ไฟฟ้าได้ ความแสงสว่างก็ทำให้โรแมนติกดีเหมือนกันอะ แทนไปเลยค่ะ สวยงาม อาหารกลาง โอ้ย นี่ ไม่ต้องห่วงพี่ละ ไม่ต้องห่วงพี่เลย ไม่ผมบอกว่า
ทำแบบมืดมากแม่ค้าก็จะตาลายด้วยเนี่ย อาหารเป็นพิษต่อไป
เช้านี้นะคะ เราก็จะใส่บาตรพระกันนะคะ เพราะพระท่านมาทางเรือค่ะ เราอยากได้บรรยากาศแบบนี้ เดี๋ยวเรามาใส่บาตรกันนะคะ มีทีมงานทีมเพื่อนๆเยอะแยะเลย ที่รอใส่บาตรค่ะ นะคะเราทานอาหารเช้าเสร็จแล้วช่วงกลางวันเราก็จะนั่งพักผ่อน ชิลๆดูบรรยากาศ มันร่มรื่นดีค่ะ แดดลำไรลำไร
ได้
กลางเขื่อนศรีนครินทร์นะคะ
อ้าว
กับน้องๆ ที่ว่ายน้ำเก่งมาก
ดูสิเนี่ยยัง
เนี่ยค่ะเก่งมากเลย
เก่งเลยลอยตัวก็ได้ด้วยนะคะ
เห็นไหมเป็นแม่ชีลอยน้ำก็ได้ค่ะ
สนุกค่ะ สนุกมาก เมาด้วย เมาด้วยค่ะ ออกกำลังกายได้ทั้งตัวเลยนะคะ สดชื่นใช้ได้
อากาศร่มรื่นแล้วนะคะ เราก็ลงมาเล่นที่เขื่อนกันแล้วค่ะ รอเพื่อนๆอยู่
ตัวนี้ที่
บรรยากาศดี
มันจะตกใจใช่ไหม
ไปแกล้งเขาเขาเลยกระชากมาไง
นิ่งเลย ลงตอนแรกปี๊ดเลย
ตอนนี้ว่ายน้ำอยู่กลางเขื่อนศรีนครินทร์นะคะ ลึก 50 เมตรค่ะ เพิ่งหัดเล่นนะคะเนี่ย ครั้งที่สองที่ลงเขื่อนศรีนครินทร์ครั้งที่สอง อากาศดีมากเลย แดดร่มลมตกแล้วมันนะอากาศดีมากน้ำก็เย็นสบาย พรุ่งนี้เราจะเดินทางกลับแล้วค่ะวันนี้เราต้องเล่นให้สุดๆกันไปเลย ที่เขื่อนศรีนครินทร์นะคะเนี่ย แจ็คจะทิ้งรถเหรอ แจ็คก็รถขึ้นไปด้วยสิ ปล่อยรถไว้ในน้ำเหรอแจ็ค
ไม่ได้ใจไม่ถึงพอ ไม่แล้วไม่กล้าไปแล้วก็เดี๋ยวเป็นตะคริว แค่ตรงนี้แหละ อยู่แค่นี้ได้
เล่นพอประมาณค่ะขึ้นแล้วนะคะเย็นแล้ว อากาศกำลังดีเลยแต่เราต้องขึ้นแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ถ้าไม่มีที่ไป แพสวีทโฮมยินดีต้อนรับนะคะ
คืนนี้เราจะมารับประทานอาหารกันนะคะ แต่มีอะไรบ้างอะเดี๋ยวก็ดูนะคะผักหวานหมูกระทะ
มีเมนูผักหวาน
แล้วก็ไข่ตุ๋น ซึ่งเป็น signature ขอบคุณนะคะคนสวย
สนุกมากเลยค่ะ
อันเดียว
ค่ะ
มันไม่เดือด มันไม่เหมือนเตานู้น
ดูน้องๆนะคะเวลายามค่ำนี้เขารับทานอาหารกันมีหมูกระทะ แล้วก็ ส้มตำ มีต่างๆดู
ไก่แกมีไหมอย่างนั้น
หมูกระทะชุดใหญ่เลย ค่ะวันนี้เราก็พักกันเป็นคืนที่สองนะคะเช้าแล้วเดี๋ยวเราจะเตรียมของใส่บาตรพระกันนะคะเดี๋ยวพระท่านจะมาทางเรือ เรือหางยาวเดี๋ยวเรามาชมกันนะคะเวลาใส่บาตรจ้ะ วัดอะไรคะอาจารย์
วัดป่าบุญญพลัง รถเข้าไม่ได้
คนอย่างฉันรู้ตัวเสมอ คนอย่างเธอไม่คิดอะไร ก็อยู่อย่างคนไกลไกล กันไป แต่ก็ไม่ได้ชิดกันกว่านี้ จนได้มาเห็นเธอผิดหวัง ใจเธอพังไม่มีชิ้นดี เป็นคนที่อยู่ไกลไกลทั้งที เธอเจ็บอย่างนี้ให้ทนได้อย่างไร เมื่อใจเธอมีร่องรอยความปวดร้าวดังรอยเท้าทิ้งไว้บนหาดทรายฉันก็จะเป็นเหมือนคลื่นที่คอยซัดให้รอยช้ำจางหาย ให้สายได้สวยดังเดิม แค่ปล่อยให้ฉันฮีลใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหมแค่อยากได้มอ เห็นเธอเป็นสุขในใจ ไม่มีอะไรในความหวังดี แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง ด้วยทั้งหัวใจของฉันที่มี ให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดี ได้ห่วงใยเธออย่างนี้ นานๆแค่นั้นก็ดีใจ
ตอนนี้เรากลับแล้วนะคะ กำลังลงแพขนานยานยนต์
ดูปลาดู
มาอยู่แพมาทักสาว
ปลาดูปลาร้าทรงเครื่อง
จักเท่าไหร่
มาทักสาวกลายเป็นแม่ค้าขายเสียเงินไปเลยเนี่ย
20 บาท
6 อัน100นะ
ค่ะได้